กิเลสมันทนสติทนปัญญาเราไม่ได้หรอกนะอดทนไว้วันนี้ล้มลุกลุกลานไม่เป็นไรล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาลงไปคลุกฝุ่นลุกไม่ไหวคลานไปก็ยังดีอย่ายอมแพ้มานไม่เคยปล่อยใครง่ายๆนะมานไม่ปล่อยให้ใครพ้นอำนาจง่ายๆ เลามานมีเครื่องมือสำคัญนะคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่มาหลอกล่อเราให้หลงนั่นแหละการมาคูณอารมณ์นะมันเป็นเครื่องมือของมานไม่อย่าติดในความสุขโลกๆนะอะไรๆะมรเพาะโชคเรามานมาหลอกเราด้วยรูปเสียงกลิ่นรสผลตภัพไม่ได้ค่อยๆฝึกนะในส่วนเราก็จะเป็นอิสระ